คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาคำหยาบคาย เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ปิดทีวีกินนมนอนได้ละไอ้สัตว์
นะครับผมนะกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฮียหมีฟรีสปินนะครับผมอยู่กันกับ Fortune Tiger นะเกมเสือโดดนะสล็อตเสืออ้วนจากค่าย PG นะเพื่อนนะ วันนี้ก็ มาปั่นกันเลยนะกระทุน 3,000 บาทนะครับผมนะกดล้างเกลือไปก่อนหนึ่งทีนะ ก็ ผมก็ไปเล่นเกมใหม่มานะแต่เว็บที่ผมเล่นมันยังไม่มีนะผมก็ไปเกาะของคนอื่นเล่นมานะเพื่อนนะ ก็คุยกันไป เดี๋ยวพูดอะไรเนี่ยเบอร์ไปหมดนะเพื่อน แป๊บนึงนะ bet 5 บาทก่อนนะเพื่อนนะ5 บาท 80 ทีนะกดไปก่อนนะ เมื่อกี้ก็บอกว่าไปจัดเกมใหม่มานะไปยืมของคนอื่นเล่นมานะเพื่อนนะก็แตกดีอยู่นะเพื่อนอาจจะมีช่องใหม่เกิดขึ้นมานะอาจจะทำเกมใหม่นะ ฝากติดตามไปด้วยนะ กลับมาเกมของเราดีกว่านะก็จัดไปก่อนเลย ผ่านไป10 ทีแรกอ้าวส้มมาซะแล้วนะ ส้มมาซะแล้วนะหนึ่งลูก ผมจะกดเข้ากดออก10 ที10 ทีนะเพื่อนนะจะใช้ step เดิมนะเทคนิคเดิมเลยนะ แตกไปแล้ว150 บาทนะ ปึ๊บ เอ้ยอีกทีหนึ่งดิปึ๊บ ปึ๊บนี่นะ5 ที5 ทีนะ10 กับ 5นะเพื่อนเอา10 กับ 5ดีกว่านะ10 กับ 10มันบ่อยไปละ10 กับ 5นะนี่ไป แล้ว ยังไง หายไปไม่มีอะไรเลย เฮ้ยลืมกดเทอร์โบ กดเข้ากดออกนะเพื่อนนะอาจจะไม่ตรงรอบอ่ะบางทีก็แบบ นี่ไงมันก็ได้อยู่ กดไม่ตรงก็ได้อยู่มาอยู่นะ โอ้วายแม่งมาเป็นเยอะจัด ขอสัก45แล้วกัน ขอสัก45แล้วกันนะเอ้ยไป เปิดเทอร์โบกันต่อเลย นี่ก็ซัดยาวเลยนะเพื่อน boost เครื่องกันมาแล้วนะซัดกันยาวเลยทีนี้ก็กดเทอร์โบยาวๆนะ auto เดี๋ยวสลับกับกดเองบ้างนะ เดี๋ยวเราหมดรอบนี้อาจจะกดเองสักแบบ10 ที20 ทีนะ แล้วเดี๋ยวก็อาจจะขึ้น อุ้ย อย่างก่อน กดเอง10ที20ทีอะไรขึ้นเบ็ดเอ้า มาเฉย ทองคำอ่ะเอ้ยไม่ใช่ทองคำทองแดง อ่างเปาสีแดงเต็มแผงจัดไปเต็มแผง400บาทนะ super mega ไปแล้วหนึ่งนะเพื่อน จาก super mega ไปแล้วหนึ่งนะเพื่อน เหลืออีก20ทีนะ20ทีท้ายกดเองนะ กดเองไปนี่ไงแล้วเป็นไงเปลี่ยนมากดเองจัดไปทองคำเลย หนึ่งแล้วนะ2ที กดไปเลย10ทีผ่านไป5ทีสุดท้าย4ยัง3 2 1และทีสุดท้ายอึ๊บ นี่ไงเราเอาดิเอากับเขาดิมาทีสุดท้ายนะเพื่อน โอ้โหสลับกดเองเป็นไงล่ะกดเข้ากดออกสลับกดเองนะเพื่อนนะ ลองเอาไปใช้กันได้นะส้มเต็มแผงไปอีก150บาทนี่ ส้มเต็มแผงไปอีก150บาทนะ เรามาเพิ่มเบ็ดกันไปเลยที่10บาทแล้วกัน10บาทนะเพื่อน80ทีแบบยาวๆไปเลย ปิดเทอร์โบไปก่อนนะเมื่อกี้มันแตกไปแล้วนะ เดี๋ยวค่อย boost ผ่านไปแล้ว10ทีแล้วค่อยไหลยาวนะเพื่อน ขอทองคำรัวๆว่ะ ขอทองคำเข้ารัวๆได้ปะ เดี๋ยวเราจะยัดเทอร์โบให้มันนะเพื่อนนะเราก็ปล่อยไหลยาวเลยนะ <coughs> จัดไป ปล่อยไปปล่อยมันไหลไป เอ้ย ไหลไป ขอแบบ ทองคำรัวๆได้ไหม อ่างเปาก็ได้ ทองคำรัวๆได้ไหม โอ้โหเงียบหายจังเลยวะ อย่างเงียบสิใจคอไม่ดีเลยนะ โอ้โหทุน 3,000 ตอนนี้บวกมา400นะเพื่อนนะ ลุ้นรอบนี้แหละนะ เป็ด10 บาทเนี่ย ทำไมมันเงียบหายเหลือเกิน ก้อนทองคำหายไปไหนหมดนะ เมื่อวานมาถี่เหลือเกินนะเพื่อนวันนี้แม่ง เงียบกริบวันนี้เงียบกริบเลย นี่ไงวันนี้มาแล้วหนึ่ง bet 10 บาทนะเพิ่ม bet มาแล้วหนึ่งเพิ่ม bet มาแล้วหนึ่งทองคำ อึ๊บโอ้โหอ่างเปา ดูตั้งนานนึกว่าตัวอะไรนะ ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าได้นะ จัดไปอ่างเปาสีแดงมาทั้ง bet 5 บาททั้ง bet 10 บาทนะวันนี้มาทั้งสองเลยว่ะ วันนี้มาทั้งสองอ่ะเพื่อน เสือยิ้มปากไม่หุบไปแล้วนะฟันค้างหมดนะตอนนี้นะ800 บาทนะบวกไป800นะเอ้ยช่ำๆไปดิ ทั้งหมดก็บวกมา1,200นะ1,300นะเพื่อนนะตอนนี้บวกมา1,300แล้วนะ กำไรเราบวกมา1,300นะ อาจจะกดเองสักแป๊บนะเพื่อนแล้วก็ อาจจะเพิ่ม bet หรือเปล่าไปดูก่อนนะ หรืออาจจะเพิ่มเลยนะ ขออีกสักทีนึง ขอนะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่า bet ได้เท่าไหร่นะเพื่อน bet ต่อไปมัน20เหรอ20มันก็กดเองไปละกัน กดไปรัวๆ3 ที4 ที ไปอีก อึ๊บ อึ๊บ ไหลยาวมา ส้มมา ขอทองทองคำขอทองคำ ขอทองคำ ขอทองคำ โอ้โหไหลยาว ไหลยาว ไม่ใช่ละ อึ๊บ ขออีก3 ที1 2 ทีสุดท้ายทีสุดท้าย ขึ้นเป็น20เลยนะเพื่อนออโต้ไปอีก80 ทีสุดท้าย50ก็พอนะ50ก็พอไป ขอทองคำรัวๆถ้าไม่เข้าโบนัสอ่ะ เอ้ยมาทีเผลอว่ะ ประทัดมาทีเผลอนะ ประทัดมาทีเผลออ่ะเอาดิ จัดหนักจัดเต็มกันไปนะวันนี้นะบวกมา 2,000 นะเพื่อนนะ bet 20นะ bet 20แตกนอกไป1 ทีนะประทัดเต็มแผงว่ะ ส้มมา scatter 2ตัวว่ะเอ้ยไม่ใช่ scatter วายนะ ยังไงโอ้โหส้มนึกว่าจะประทัดหรือว่าจะซองแดงมาอีกนะ ส้มก็ได้ดีกว่าไม่ได้นะเพื่อน ขอเต็มแผงก็พอ สวยงาม วันนี้ได้หมดนะวันนี้เก็บทุก combo นะเก็บทุกโบนัสนะเพื่อนนะไม่มีพลาดนะวันนี้ผมเก็บทุกโบนัสนะ25 ทีสุดท้ายผ่านครึ่งทางไปแล้วทองคำมาทองคำมาคู่ มาเบิ้ลไปเลย นานๆมาแต่มาให้เบิ้ลเลยนะ แบบนี้ดิ หน้าปั่นหน่อยนะเพื่อนนะ ไม่ใช่เกลือยับยับเธอ ไม่ค่อยโดดแต่ก็แบบแจกอยู่นะเพื่อนนะ ก่อนจากกัน12 ทีขอโดดอีกสัก1 ที ไม่เขาโดดอะไรล่ะโดดยับเลยนะเพื่อนวันเนี้ย ทำเป็นพูดไปงั้นแหละเผื่อมันจะโดดให้อีกทีนึงเผื่อเขาจะเห็นใจ เอาทองคำไปอีกหนึ่ง เอาทองคำไปอีกหนึ่ง บวกไปประมาณ 3,100นะเพื่อนนะ พอแล้วก็เดี๋ยวไปต่อกันเกมไก่ดีกว่านะเพื่อนนะวันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมไปด้วยนะเฮียหมีฟรีสปิน V1 V2 V3 เลยนะครับผมนะแล้วก็ใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นะผมทิ้งลิงก์เข้ากลุ่มให้ตรงคอมเมนต์นะหรือว่าสะดวกพิมพ์ก็แอดหมี69นะขึ้นไว้ให้ตรงมุมบนขวามือเลยนะเพื่อนนะเข้ามาคุยกันได้นะครับผมนะ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวไปต่อกันอีกเกมนึงนะเฮียหมีฟรีสปิน V2 นะเพื่อนนะไปเล่นเกมไก่ชนกันต่อนะผมก็อาจจะถอนทุนออกนะเพื่อนนะเดี๋ยวก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสำหรับใครอยากเล่นนะลิงก์เข้าเล่นไว้ตรงคอมเมนต์นะลิงก์เข้าเกมนะครับผมนะ แปะไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะตามคอมเมนต์กันได้นะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีจ้า